สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณอีกคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวสามัคคีแตกอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องของล็อกกิ๊กพารวย แตกสามตัวโตดสองตัวบน ลาวสามัคคีออกเมื่อคืนสองทุ่มครึ่งสองศูนย์ศูนย์ออกสองร้อยพ่อแม่พี่น้อง ล่างออกหนึ่งสองเกือบแตกทั้งบนทั้งล่างแล้วตัวนี้ให้สองสองออกหนึ่งสองนี่ เกือบแตกบนล่างจังสี่ล่ะลาวสามัคคีคันแตกแตกแบบสุดๆเด้พ่อแม่พี่น้อง ให้แค่สี่หาง เอาเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข่ามีหลุด ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมาดามเด้อให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ อ่ะเอามาติดตามชมไปพร้อมๆกันบัดนี้ว่าของเพิ่นสิให้ตัวใดสิเข้าสิปังอีกบ่ แตกคักแตกแน่แตกสุดๆแตกปังๆงวดก่อนของเพิ่นกะ เพิ่นแตกเพิ่นแตกสองเที่ยแล้วเด้นี่พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นแตกสองเที่ยแล้วตัวนี้ เพิ่นแตกสองเที่ยแล้วแบบสามตัว โพดโพดแตงโมแตงสั่งบ่ งวดก่อนวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งเดือนสี่แตกสามตัวเว้นงวดเดียวหนึ่งตัวนี่ วันที่หนึ่งเดือนสี่แตกสามตัวโต๊ด สองสามศูนย์ เข้าบนล่างโอ้เข้าบนอีกนี่เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งบนทั้งล่างแบบเดียวกันเลยปาดมาดามลืมให้เบิงดีน่าคือพ่อเนาะอ้าวปาดผู้ใดบ่ตามเป็นไปบ่ได้เด้องวดนี้เด้อมาตามมาตามพ่อแม่พี่น้องเอามาเบิงไปเลยได้บาทนี่เฮา ว่าของเพิ่นสิเป็นจังใด สองงวดแล้วนะแบบเดียวกันนะคะ แบบเดียวกันนะคะแต่ว่างวดก่อนนี่เข้าตัวเน้นตัวจอเนาะ งวดนี้บ่เข้าเมื่อคืนนี่บ่ตัวเน้นตัวจอวันนี้วันใหม่ไปใหม่ผู้ใดจะตามล็อกกิ๊กพารวย แคปหน้าจอล็อกกิ๊กพารวยให้มาวันนี้รูดเรา สามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้สองกับสาม สองตัว สองตัว สี่หาง สองหกสองเจ็ดสามหกสามเจ็ด เบิ้ลจะเป็นสองสองสามสามสามตัวสามหางสองสามหกสองสามเจ็ดสองสองสามสองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่สองหกสามเจ็ดสามตัวเน้นหางเดียวสองสามเจ็ดอุ้ยเป็นตามาพวกความพี่น้องงามอยู่เด้เนาะเลขเพิ่นเนาะงามงามงามปาดสองงวดติดบ่ติดพ่อแม่พี่น้องสองงวดแต่ว่าเข้าแบบเดียวกันแต่สะอ่อนเนาะ อันนี้เข้าตัวเน้นตัวจอนี่ งวดที่ผ่านมาบ่เน้นบ่จอเอ้า ปังสุดๆปาด แต่สะอ่อนเนาะมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่พ่อแม่พี่น้องบาด แคปหน้าจอเฮาไปต่อของ ของเซียนหนุ่มเนาะของเซียนหนุ่มกับเข้ากับปัง เข้าไป หนึ่งสองตัวเน้นตัวจอเน้นให้แค่สองหางเด้อพ่อแม่พี่น้องให้แค่สี่หางเด้ ให้แค่สี่หางเน้นสองหาง งวดวันที่หนึ่งก็เข้าไปที่เก้าสองเด้ เปิดเดือนใหม่เด้นี่ แล้วก็ยังไม่หลุดศูนย์ยังมาให้เห็นแล้วก็มาเข้าอีกแล้ววันที่สามนี่เข้าตัวเน้นตัวจอเอาผู้ใดเป็นแฟนคลับเซียนหนุ่มบาทนี่ หันมาหันมาบ่แน่บ่นอนเด้บาทนี่เข้าตัวเน้นตัวจอไปพุ่นเด้ ลาวสามัคคีของเพิ่นคือปังแท้ล่ะ ลาวพัฒนาไปบ่น้อมื้อแลงนี่น้อ อ่ะเซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ หกกับแปดสองตัวสี่หาง หกสองหกสี่แปดสองแปดสี่เบิ้ลจะเป็นหกหกแปดแปด สามตัว สามหาง หกแปดสองหกแปดสี่หกหกแปดสองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่ หกเออเน้นไปที่แปดสอง แปด สี่เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ เซียนหนุ่มเนาะแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของช่อแช่ใช่หนุ่มหน่อยวัยละอ่อนพ่อแม่พี่น้อง หนุ่มน้อยวัยละอ่อน ถือว่ายังบ่พลาดเนาะยังบ่หลุดเนาะของชอเชษชัย งวดก่อนของเพิ่นเข้าไปบ่ ของช่อเชษชัยเข้าต้น บนแตกสามตัวเพิ่นบ่แม่นอีหลีวันที่สองเด้อค่ะเด้อของช่อเชษชัยวันที่สอง แตกสามตัวสองตัวบน แตกสองตัวเออแตกสามตัวสองตัวบนแล้วก็ยังไม่หลุด สองยังมาให้เห็นจับคู่สองสองออกหนึ่งสอง มื้อนี้ติดตามชมหนุ่มน้อย สุดหล่อชอเชษชัยโอ้คือคองแต่ว่าหนุ่มร้อย หนุ่มน้อยสุดหล่อชอเชษชัยพะนะ สายาไม่ระบาดนี่พ่อแม่พี่น้องชอเชษชัยให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ เก้ากับหนึ่งสองตัว สี่หางสองตัวก็จะมีเก้าสองเก้าห้าเก้าเจ็ด หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด เบิ้ลก็จะเป็นเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งสามตัวสามหาง เก้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าสองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่เก้าห้าหนึ่งเจ็ดสามตัวเน้นหางเดียวเก้าหนึ่งเจ็ด แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของชอเชษชัยวันนี้แล้วไปต่อเป็นของค่าย เป็นของซ่องสุวรรณบาดนี้มาดามสิสาธยายจักหน่อยซ่องสุวรรณ สิสิมาสัมมนาตัวเลขจักหน่อย มาดามลงคลิปไปแล้ว เอฟ ซี ตาดีดีพ่อแม่พี่น้องโทรมาเลยทันทีมาดามว่าซั่นตัววิ่งตัวรูดเพิ่นคือหากับเจ็ดเจ้าคือเอาเก่าๆมาพะนะ แม่นตัวใดแท้ละมาดามว่าซั่น โอ้ยลงผิดให้เพิ่นของเพิ่นสิเป็นเจ็ดเจ็ด ก็เลยบ่เข้าขอโทษขออภัย อันเพิ่นเป็นเจ็ดเจ็ดพ่อแม่พี่น้อง ไปให้เพิ่นเก้าเก้า อันสงสัย เอฟ ซี สิอยากรู้ อันอายุของมาดามตาใดบอกเพิ่นเลยโทรมาถามนั่นถามนี่เอาไปเอามามาสอบสวนนั่น อันทะเบียนบ้านพะนะ <laughs> มาดามเสียงจังซี่ซ้ำนี่เกิดพร้อมกันบ่เฮาพะนะเว้ยมาหลอถามอายุกันเนาะเพิ่นก็ได้เป็นจังใดได้อายุไปฝันละไปบาดนี้ <laughs> มันโทรมาเว้าผิดเว้าถูกก็ฟังคือเก่านั่นล่ะว่าซั่นลงผิดลงถูกก็ฟังคือเก่าพะนะเว้าเป็นตาฮักคักเนาะ เออเพิ่นมาหลอถามเอาเพิ่นมาสอบถามบัตรใบทะเบียนบ้านซั่นแหล้วพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็ได้ไปซะตัวใบทะเบียนบ้าน คือเสียงดีแท้อายุหลายปานใดเนาะคือสิเกิดพร้อมกันเนาะเพิ่นว่าของซองสุวรรณ เข้าเจ็ดแปดงวดนั่นเนาะแล้วก็ถือว่ายังบ่หลุดวันที่สองก็ยังมาให้เห็นแต่มื้อวานนี้เมื่อคืนนี้หลุดค่ะมื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ ซองสุวรรณให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ หนึ่งกับสี่สองตัว สี่หางมื้อนี้บ่ผิดเด้อค่ะเด้อเขียนให้ถูกต้อง <laughs> สองตัวสี่หางก็จะมี หนึ่งห้าหนึ่งหกสี่ห้าสี่หกเบิ้ลก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งสี่สี่สามตัวสามหาง สามตัวก็จะมี หนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่หกหนึ่งหนึ่งสี่แล้วค่ะสองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่ สี่ห้าสี่หกสามตัวเน้นหางเดียว โอ้สามตัวเน้นสองหางหนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่หกแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของซองสุวรรณ แล้วไปต่อเป็นของใคร โอ้ของซองสุวรรณหนาตึบคุณได้พ่อพี่น้องเดินดีค่ะของเพิ่นหนาหนา หนาหนาหนาคักหนาแน่คุณหนาตึบ เดือนเดียวนะเดือนเดียวเนาะ อ่ะต่อไปเป็นของ เป็นของอัน เลขมีที่มาก็ไม่ผ่านเนาะ เลขมีที่มากับบ่ผ่านพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่เนาะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ สอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพ่อแม่พี่น้องเลขทุกตัวให้มาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้ามีหลุดอะ ของเลขมีที่มาให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ สามกับห้าสองตัวสี่หางสามหกสามเจ็ด ห้าหกห้าหนึ่ง หมูสามหกสามเจ็ดเราหน้าตาเซยเนาะสามเก้าสามหนึ่ง แล้วก็ห้าเก้าห้าหนึ่งเบิ้ลจะเป็น ห้าห้าสามสามสามตัวสามหาง ห้า สามห้าเก้าสามห้าหนึ่งสามสามห้าสองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่สามหนึ่งห้า เก้าสามตัวเน้นหางเดียวสามห้าเก้าเอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง แล้วไปต่อเป็นของใครเพราะว่าเสียเบื้องประวัติเนี่ยว่าของเลขนี่ที่มาเดินดีบ่เข้าตัวรูดเนาะค่ะเนาะอ่ะ แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของเลขลับนางฟ้าเป็นของเลขลับนางฟ้าเนาะของเลขลับนางฟ้าบ่ผ่านเนาะค่ะเนาะ ของเลขลับนางฟ้าไม่ผ่าน มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่เนาะค่ะเนาะวันนี้วันใหม่ไปใหม่ เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูด ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้เจ็ดกับหนึ่งสองตัว สี่หางสองตัวก็จะมีเจ็ดแปดเจ็ดเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเบิ้ลจะเป็นเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งสามตัวสามหางเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งสองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่หนึ่งแปดหนึ่งเก้าสามตัวเน้นหางเดียวเจ็ดหนึ่งแปดแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าแล้วไปต่อเป็นของใคร กราบขอบคุณขอบคุณเลขลับนางฟ้าเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะต่อไปเป็นของดารามาดามของดารามาดามเขาแล้วหลุดเนาะค่ะเนาะ เป็นจังไดพ่อแม่พี่น้อง มีผู้ใดได้ตามมาดามบ่ เบิ่งอัน เมื่อวานลงคลิปไปเว้าไปเว้ามา อยากไปเห็นห้องเจ้าของเขาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเข้าไปหกศูนย์เนาะตรงๆซ้ำเด้ ที่แรกว่าของเจ้าของบ่เข้าว่าซั่นของมาดามบ่ผ่านพะนะเบิ่งไปเบิ่งมาโอ้ยห้องไหลไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี ก็น่ารักน่ารักเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าของมาดามเข้าหกศูนย์เข้ามาดามเข้าหกศูนย์พะนะ เอานี่เดี๋ยวมื้อนี้ก็เข้าเด้นี่ มื้อวันที่สามสิบเอ็ดนี่ก็เข้าแล้วก็วันที่สองมาเข้าอีกเนาะถือว่าเดินดีอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องถือว่าเดินดีอยู่เดือนนึงได้นี่เดือนนึง ถือว่าเดินใช้ได้ใช้ได้อ้าวมื้อนี้ผู้ใดจะตามของมาดามเอาผู้ใดเป็นแฟนคลับมาดามมาไปนำกันบัด ใครเป็นแฟนคลับของมาดามผู้ใดสิกอดข้อหรือสิย่างหรือสิหันจูงแขนกันไปหรือสิกอดเอวมื้อนี้มาไปนำกันสิพาไป ลาวสามัคคี ไปลาวสามัคคีขอให้แตกสามตัวเด้อมื้อนี้ดอเอ่อดารามาดามเนาะ ดารามาดามให้วันนี้ตัววิ่งตัวรูดตัวเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องแต่จับคู่ไม่เหมือนกันเพิ่มเติมเนาะ เพิ่มเติมคือความปังละมื้อนี้ ตัววิ่งตัวรูด หกกับแปดสองตัวสี่หาง สองตัวก็จะมีหกหนึ่งหกสองแปดหนึ่งแปดสองเบิ้ลก็จะเป็นหกหกแปดแปดสามตัว สามหางหกแปดหนึ่งหกแปดสองหกหกแปดสองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่ หกหนึ่งแปดสองสามตัวเน้น หางเดียวหก แปดสองแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของมาดามวันนี้ กราบขอบบุญขอบคุณเจ็ดเซียนดังเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องแล้วกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมเนาะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ